พี่สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีวันนี้พิพาทีมงานมาเห็ดอ่าเห็ดแปลงเป็ดเนาะคแต่ว่าได้เลี้ยงไว้เนาะก็แต่ว่ามาเห็ดแปลงกินท่านผู้ชมเบิ่งกันนี่ท่านผู้ชมสบายดิเห็ดแดงค่ะลูกคนเป็ดเออซีเห็ดอะไรกินนี่เห็ดแปลงลายงังงี้เห็ดแปลงบ่แต่ว่าเฮาก็มามาถามมันถนน่ะเนาะแต่ว่าสิเห็ดยังกินคันบ่ลงไปนี่บ่างอะไรบ้างมองเอาเลือดบ่ปาดเอาเลือดเนาำบออะไรแบบนั้ท่านผู้ชมอาท่านผู้ชมสบายดี เอาเลือดตะบาดติดตามกันต่อไปเอาที่ว่าที่ทายให้ท่านผู้ชมเบิองอันวิธีเอาเลือดเป็ดตัวใหญ่ชนิดอะไรน้ำปลาทะเลเอมาเบิ่งกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะมีผู้เสียสารน,นี่ทางด้านที่ว่าเลือดแป่งไปชนเลยเนาะเอาท่านผู้ชมเนาะที่ว่ามาเบิง่งว่าเพิ่นสิชัยจากบ่วงเจ็ดก็พอแล้วที่ว่าเอาน้ำน้ำในแม่น้ำธรรมดาเป็นน้ำดื่มไม่ยังก็ได้แต่มันเป็นน้ำสะอาดเอามาเบิ่งกันเลยเพิ่นสิชัยจากบ่วง ที่ว่ามีลมมีเสียงรบก,กวนทางด้านโนอกเราทานผสมที่ว่าขั้วสุดท้ายเบิ้งตอนนั้นขวบเลยเราทานผสมเราจะนั่งเนาะเพราะว่าตอนเอาเราทา,านผสมเราทเบิง้งเนาะเพราะว่าเลือดมันไหลเต็มไปทำสมัยมาเบิ้งว่าไม่ได้ใช้เกลือที่หนึ่ไปตบไงเลือดก,ก็บ้าไหลเนี่ยทำสมัยติดตามต่อต่อไปนะครับอ่เราทานผสมตัวตอนนี้กันปัจจุบันนี้ก็มัทนทันดิบ้อยเนาะแต่ทั้งหัวมันกัดไกลรียบร้อยแหละ ว่าว้าขนาดจะพันลูกคนเป็ดก็ได้แต่ว่าเขาจิบเอาอันพักก่อนผู้ชายเอาเก็บพักเมาทำสมเนาะแต่ว่าเอฟซีทำวังไทยสนใจกับทักมาได้เนาะทำสมเนาะแต่ว่านนี้เป็นหอมปลอมที่ว่าปลูกป่าไว้ประมาณสองทิศหลังเนาะทำสมทางด้านนั้นก็จิมีหัวซิไทยแต่ว่าลูกเลยเลยแต่ว่าโอ้เป็ดนี่ก็ใหญ่เต็มได้ได้ประมาณสามโลเน,นาะทำลงไป เพ็รยังมันสันสุดที่เชี่ยมยังมัแน่นอืมชีนมันยังมัแน่นเนาะอันนี้จะจะเลี้ยงเองบ่บ่าวยังไงอีแต่จากเดือนอะไเป็ดนี่ใช่ประมาณสามสี่เดือนน่าจะยังมัวหัตีบ่าวพอมาจองเดือนปลายเนาะอืมแตามาติดตามต่อไปว่าเขาสีเพ็ดเดือดแปลงว่าวมันชิกามหรือเ่แต่ว่าไม่ไเอาเพชรออก นี่เบาหินส่วนทางเนาะเอได้กินเนาะมือนเนาะเห็จักมะนุ่มเลยเห็ดไะไรเลยอันจะผ่าเนี่ยเห็ดลาบเนาะลาบนำหรือว่าต้มนำเนาะก็ล้วก็โดนนำสดต้มเนาะตั้งเลือกต้มนี่ต้มแน่อยู่แล้วเนาะลาบต้มแต้งโอ้ทำผสมเลยมากินน้ำปันได้ทำสมเด้อ็จถ่ายเบื้องต้นนั้นเดี๋ยวเขาชีดมีอยู่อัะน่าจะมีต้มนำมหละ ต้มแล้วก็เด็ดแปลงน,นั่นแหละท่านผู้ชมที่ว่าเขาหูแตยตัวมาแล้ว แต่สีกามสีบกามเราถ้ารุ่นนํานนันท่านผูมคือสกามปะแล้รกันน่คือสิบุกามใช้ยังน่นเลยนี่อท่านผู้ชมมีเลดเปงหน่อยคนจะกินาะโอ้สามจานเออสี่จานท่ผู้มเลยคืออยู่ป่ะมาณกระควรคือใสวเลยเค็มดใส่กวเลยกามเลยจีมเมจ ถ่ายมาชมเราถ่ายบางนำกันเราลุ้นนำกันว่ามันจิกามหรือเปล่าะปนเปิมตมน้ำน้ำน้น้โอ้เ็นอาแซียปามสุเบกินเสียใจเลยสุเพ็ดนบวกกินเสียใจในงานยใจมีแต่คำเดียวนชไมมนี่ใช่กินเสียใจงานนี้ พือสิเข็มนึงนาจางิมดูอันน้มันตอนนั้นตอนใช้บริีเข็มบริษีน้ำบ่ะนิมเข็มเต็มน้ำกันใช้ลกข่าใช่ไหมต่งมอแต้ว้เอาเอคือ่าดูเหื่อะไรมาแล้ใช้็ข่ก่อนเล่นยอนั้นสำนาตมีเ็ดเงสัมีลาบลับสา ชนี่ต้มแล้วเราทำซ้ำละต้มตะแ่าใส่ลายอย่างอยู่ด้วยบุการครับใบใบบักเขียนยนทิมไปมาการทำ้ะสีลงิมให้เบ่งเราทำซ้ำละ เสบก,โอกส่อเนีบยท่านผู้ชมเสียบอร่อยมากเลาสิลองสดนามต้มเนาะท่านผู้ชมเนาะอยากต่อมาเขาจะชิมลับ ทด้านนั้น,น,นทำผสมแล้วเด็กแดงอะตัวหนจะสิดกามอยู่เปลนาเผ็ดริบว่โอ้ก็เริ่มกามแล้วนี่กามอะไรกันเ้อไปแล้วทนผสมเลาะปัจจุบันนี้ก็เริ่มกามเลยทนผสมเลย นี่ทนผสมสามจานทนผสมเลยมากินำกันเด้อทางเอฟซพังลาแล้วพงไทยเนาะนี่ทนผสมจานใหญ่ทผสมกั่น่เน่เ่สรสจไปอรุกาาเนาอร์มกินแต่แปลงป็ดบรากาซิมีันไปไปไปรแล้วกำแล้วกจงลำาั้ครนี้จะไปนี่กำ Ở đây mèo, ít